สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ค่ะ เอ่อทำธุรกิจหรือเงินเดือนคะที่ต้องถามเพราะมันจะอ่านไม่เหมือนกัน
เป็นเป็นเงินเดือนครับอาจารย์
อ๋อเงินเดือนขอดูมือขวาค่ะถ้าเงินเดือนอายุเท่าไหร่คะ
อืม
อ่าสามสิบเก้าย่างเข้าสี่สิบครับสี่สิบเดือน
อ๋อข้ามย่างเข้าเส้นใจ
สามเก้าไปสี่สิบ
อ่าระวังนิดนึงนะคะเส้นใจอันตราย อืมดูแล้วค่อนข้างจะเป็นคนมือแข็งนะ
ทำเงินเดือน
ครับผม
มือแข็ง
อืม
มือแข็ง
สู้ชีวิตทำเกี่ยวกับอะไรคะเนี่ยเหนื่อยนะ
เอ่อแล้วตอนนี้ ตอนนี้ทำเป็น ปลูกมะระขายตลาดสี่มุมเมืองครับอาจารย์
อืมมันต้องเป็นวิชาชีพนะคะเป็นวิชาชีพเหนื่อยหน่อยนะ
ครับ
มะละมะละตอนนี้ได้ราคาไหมคะ
ตอนนี้ราคามะระได้ราคาครับแต่ว่าแมลงเยอะกว่าหน่อยครับช่วงนี้สู้แมลงไม่ได้
อืม คุณเอ่อปลูกทำเกษตรไม่เป็นไรคิดจะไปลงทุนอะไรเมื่อกี้บอกอายุเท่าไหร่นะคะ
สามสิบเก้าครับอาจารย์
อ่าสามสิบเก้าต้องระวังตัวหน่อยนะคิดจะเอาเงินไปลงทุนอะไรให้หยุดความคิดตรงนั้นเลยนะ คิดจะทำอะไรเปล่าคะ
อ๋อผม ผมจะทำเป็นแบบแนวเกษตรผสมผสานนะครับอาจารย์
เช่น
ที่กะว่าจะไปทำของตัวเองนะครับ
เอาตอนนี้ทำให้ใครคะ
ตอนนี้ทำให้ลูกพี่ลูกน้องของภรรยาครับ
เขาทำแนวเกษตรผสมผสานเหรอคะ
อันนี้เขาเป็นเกษตรเชิงเดี่ยวครับอาจารย์
เอ่อเดี๋ยวนะมีที่กี่ไร่คะที่จะไปทำเกษตรผสมผสาน
มันมีอยู่สองที่ครับอาจารย์มันเป็นที่ของของคุณพ่อ
ค่ะ
ของคุณพ่อก็ประมาณห้าไร่แล้วก็ของคุณแม่นี่ยี่ยี่สิบสามยี่สิบสี่เอ่อยี่สิบสองไร่ครับ
อืม
ยี่สิบสองไร่อยู่ไกลบ้านไหมมีน้ำไหม
ไม่มีครับอาจารย์ผมก็เลยว่าจะไปหาแหล่งน้ำก่อนจะไปไปไป ไปวางแผนขุดบ่อ
อยู่จังหวัดอะไรคะ
เอ่อผมจะกลับไปทำอยู่ที่บุรีรัมย์ครับ
เกษตรถ้าไม่มีน้ำยากนะ
ใช่ครับอาจารย์ผมก็เลยว่าจะต้องวางแผนขุดบ่อน้ำก่อน
เดี๋ยวนะตกลงไอ้แปลงไหนที่จะทำเกษตรผสมผสานคะ
พอดีมันมีโครงการของ ที่ได้จะเอาของคุณพ่อก่อนครับเพราะว่าของคุณพ่อเนี่ยเวลามันมันมันเจาะบ่อน้ำแล้วมันมันมันออกเลย ครับผม
ห้าไร่เหรอคะ
ครับประมาณห้าไร่ครับ
จะปลูกอะไรคะห้าไร่เกษตรผสมผสานนี่เหนื่อยนะ
ก็ไม่เป็นไรผมสู้ชีวิตมาตั้งแต่เด็กแล้ว
ไอ้แล้วถ้าคุณทำสองที่ถ้าทำสองที่จะทำไงอะคะ
อยากลองทำของตัวเอง ครับผม
อืม
อะไรนะฮะ
ถ้าทำสองที่แล้วไหวเหรอคนละจังหวัดใช่ไหมฮะ
ก็จะจะลองของคุณพ่อก่อนทำน้อยๆดูก่อนครับอาจารย์แล้วก็ถ้ามันดีขึ้นก็จะขยายไปของคุณแม่ครับ
ห้าไร่ทำอะไรคะ
อืม
ก็ถ้าผสมผสานมันก็ที่ผมวางเป็นๆไว้ก็จะมีมันหลายอย่างครับอาจารย์แล้วมัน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 จะมีพืชหลายตัวที่น่าสนใจเป็นพืชแบบใหม่ๆเป็นการทำออกนอกฤดูอะไรอย่างนี้ด้วยครับอาจารย์
โอ้ ยาก ออกหน้าฤดูใช้ปุ๋ยใช้ยาเยอะ
ครับ
เอ่อห้าไร่มีน้ำไหมคะจังหวัดอะไรคะห้าไร่เอางี้ก่อน
ห้าไร่เอ่ออยู่บุรีรัมย์ครับ
อ๋อแต่มีน้ำใช่ไหมคะ
นี่ครับผม
อ่ะเดี๋ยวก่อนเช่นพืชอะไรคะเช่น
ฮัลโหลครับ
ค่ะเช่นพืชอะไรคะห้าไร่ต้องดูตลาดด้วยนะ
อืม
อ๋อครับผม
อืมมะละกอก็น่าสนใจนะ
มันจะเป็น มันจะเป็นมันก็มีหลายอย่างอันนี้มันคืออยู่ในแปลงอยู่แล้วพวกพวกมะละกอพวกพริกพวกมะนาวอะไรพวกนี้ครับอาจารย์แล้วก็จะมีพืชพืชเศรษฐกิจแนวใหม่อะไรแบบนี้ด้วยครับซึ่งมันมีหลายตัวมากผมจะบอกอาจารย์ไม่ได้ว่า
อืมอืม ค่ะเข้าใจเข้าใจ
ที่ตรงนี้ครับผม
มะนาวถ้าปลูกแป้นถ้าปลูกเป็นแป้นลำไพเนี่ยดูแลยากมาก
ครับ ครับ
อ่าแป้นพิจิตรก็ราคามันก็ไม่หนีกันเท่าไหร่นะแต่แป้นพิจิตรมันทนแต่ตลาดอะสินะจริงๆแล้วพี่ว่าตำน้ำพริกก็อร่อยเหมือนกันน่ะนะแต่ตลาดอืม
ครับผม
อืม
อันตราย
อาจารย์ครับผมถามอย่างหนึ่งครับอาจารย์
ค่ะ
ต่อจากนี้ไปอ่ะเอ่อผมมีโอกาสที่จะมีโอกาสดีๆที่จะพอร่ำรวยกับเขาบ้างไหมครับอาจารย์
มีค่ะแต่ต้องหลังเส้นใจไปก่อนนะคะ
ผมดูแล้วผม
อืม
คนเราเนี่ยนะคะถ้าเราทำเกษตรและเรารู้จังหวะชีวิตเนี่ยตรงนี้ให้เลยเส้นใจไปก่อนคุณต้องลงทุนตรงนี้ก่อนแต่ว่ามันก็อยู่ที่แนวความคิดด้วย
ครับ
อืม
นะคะแต่ถ้าให้พี่เห็นเนี่ยไอ้ยี่สิบไร่เนี่ยถ้าปลูกมะพร้าวได้คุณได้เดือนเป็นแสนนะหรือห้าหกหมื่น
ใช่ครับ ครับผม ครับอันนั้นมันก็อยู่ในแผนในความคิดเหมือนกันจะลงมะพร้าวน้ำหอมแล้วก็จะเป็นมะพร้าวกะทิกะทิหอมอะครับอาจารย์
อืม
กะทิกับมะพร้าวน้ำหอมปลูกปนกันไม่ได้ค่ะ
ครับ
มันปนกันไม่ได้เลยแล้ว
ครับ ครับ
แล้วในบริเวณนั้นเนี่ยถ้ามีมะพร้าวอื่นมันก็กะทิยากนะคุณเอาแค่มะพร้าวน้ำหอมอย่างเดียวก็พอนะมะพร้าวน้ำหอมถ้าลงก็มาซื้อเนี่ยตอนนี้เขาซื้อให้หกบาทเขาคัดลูกใหญ่นะแต่ว่าไม่เหนื่อยแต่ถ้าเป็นพี่นะพี่จะไม่ผ่านไม่ขายลงพี่จะเอามาขายของพี่เองใบละยี่สิบบาท
ครับ ครับผม ครับผม ครับ ครับผมครับครับอาจารย์
คุณเผามันเลยเผามันเช่าที่สักหน่อยเผามันริมถนนเลยที่มีรถผ่านได้กำไรเยอะมะพร้าวเนี่ยรวยได้
ครับ
อืม
แล้วไม่เหนื่อย
อ๋อ
นะฮะแต่ถ้าเกษตรผสมผสานเหนื่อย
ครับผม
อืม
แต่ตอนนี้ข้อเสียมันไม่มีน้ำ นะแล้วที่เป็นดินทรายป่ะคะ
ครับ เป็นดินร่วนปนทรายครับ
ดินร่วนปนทรายขังน้ำอ่ะไม่ขังใช่ไหมคะ
ครับ
อืมถ้าไม่ขัง
ไม่ขังครับอาจารย์
ไม่ขังปูนมะพร้าวยาก
อ่าของอ่าของของพ่อเนี่ยเป็นดินร่วนปนทรายแต่ว่ามันเวลาเราขุดบ่อน้ำมันออก แต่จริงๆแล้วผมวางแผนไว้ว่าเออผมจะมันมีวิธีครับอาจารย์มันมีวิธีที่ทำให้น้ำอยู่ได้ตลอดปีครับ
อ่า ปูพลาสติก
ครับ
<laughs> ใช่ป่ะฮะ
ครับผม
ใช้ปูพลาสติกใช่ไหมฮะ
อะไรนะฮะ
ใช้ปูพลาสติกหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ครับผม
บางทีเขาเอาขี้วัวทาให้ป่ะ <laughs> ใช่ป่ะ
<laughs>
ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับอันนี้มันถ้าเกิดว่ามัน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 เก็บกักน้ำไม่ได้มันเดี๋ยวนี้มันมี นวัตกรรมแล้วครับ
อ่าถ้าทำอย่างนี้คือถ้าพี่นะมีน้ำเท่านั้นนะคุณ
นวัตกรรม ครับผม
อืม
สบาย
อืม
นะคะถ้ายี่สิบไร่มีน้ำนี่คุณเป็นเศรษฐีเลยนะ
ครับ
อืม
ครับ
นะถ้าที่มีน้ำ
จริงๆแล้วที่ของแม่ของของคุณแม่เนี่ย ที่เขาจะเก็บกักน้ำไม่ได้คือไปสำรวจดูแล้วว่ามันมันไม่ได้แต่ผมก็จะลองวิธีของผมก็คือว่า
อืม
จะขุดบ่อแล้วก็ปูด้วยพลาสติกครับ
อ่าประมาณนั้นโอ้แต่ลงทุนเยอะนะ
แบบว่าให้มันอยู่
อืม
อ่าครับผมก็น่าจะลองดูครับก็เลย
นะลงทุนเยอะ ค่ะแต่มันคุ้ม แต่มันคุ้มอืม
ผมก็ ติดตามอาจารย์มาตั้งนานเนาะผมก็ เออลองปรึกษาอาจารย์ดู
มือชีวิตคุณเนี่ยนะคะ
อืม
มันต้องเหนื่อยอยู่แล้วนะคะชีวิตคุณ
อืม
ครับ
ต้องเหนื่อยแต่เครื่องหมายวิกตอรี่มันเกิดขึ้นหลังจากเส้นใจไง
อ๋อ
นะเนี่ยขึ้นแล้ว นะคะอ่ามันเกิดฉะนั้นก็คุณถ้าปลูกมะพร้าวได้เงินแล้วยิ่งไปขายเอง
เออ เออ
ครับผม
เดือนได้เป็นแสน
อืม
นะคุณเช่าที่อะไรมันต้องวางระบบฮะ
ตั้งใจว่าจะ จะจะทำเองครับจะจะขายเอง
อืม
ขายเองค่ะ
อืม
ครับผม
ขายเองเลยถ้ามันลงมาเอานะเขาคัดลูกใหญ่
อืม อืม
ครับ
ของเรานี่ลูกกลางๆเราขายยี่สิบบาทแล้วไปหาเช่าที่ริมถนนซะ
อืม
เผามัน
พอดีที่คุณแม่ที่คุณแม่ติดถนนใหญ่จะทะลุไปทาง
เลย โอ้สบายเลย
จากที่ไหนตักใหญ่นะครับผมมันเป็นถนนสี่เลนพอดีเลย
นะขายยี่สิบบาทมะพร้าวนะเผาให้ดำเลย
อืม
นะไปเรียนรู้วิธีเผา
<laughs>
อืม
อืม
ครับครับ
อืม
ขายยี่สิบบาท
ไปเรียนรู้เคล็ดวิชาตรงนี้ให้เต็มที่
โอ้ คุณก็ไม่ต้องอะไรหรอกนะคะ
เนาะ
มะพร้าวเนี่ยเขาได้สิบกว่าลูก
เออ
นะคะเครือหนึ่งสิบห้าลูกเราตีสักสิบลูก นะคะ
อืม
หนึ่งไร่ปลูกสี่สิบห้า
ครับ
ก็ ผมก็ดูไม่เป็นนะว่ามันเอ่อเลยเส้นใจไป ประมาณตอนนี้ผมสามสิบเก้าใช่ไหมอาจารย์
ใส่เก้ายังไม่ถึงเส้นใจกำลังใกล้ๆอยู่เนี่ยแหละจะลงทุนนี่แหละ
ผมจะต้องไป
ก็ประมาณอายุสี่สองสี่สามเนี่ยนะมันก็ไปได้
อืม
สี่สองสี่สิบสามใช่ไหมครับ
ดีแล้ว ค่ะประมาณนะพี่กะเอานะคะ อ่า
ครับผม
คือคนเรามันอยู่ที่การวางแผน
อืมอืม
นะคะถ้ายี่สิบไร่เราขายเองเดือนเป็นแสน
ครับผม
อืมอืมอืม
ครับผมครับครับ
ไหลดีไม่ดีสองแสนด้วยถ้าทำให้ดีๆ
อืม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 
นะคะแต่มะพร้าวต้องใส่แคลเซียมโบรอนด้วยนะ
ครับ ครับผม
อืม
ใส่ตัวขยายลูกอะไรอะไรเนี่ยนะคะ
มันนานไหมอาจารย์
มะพร้าวถ้าน้ำดีๆก็สามปีครึ่งสี่ปี
กว่ามันจะโต อ๋อ
แต่ไม่มีน้ำปลูกไม่ได้ต้องน้ำ
ก็คือช่วงนี้คือเป็นช่วงลงทุน
ต้องลงทุนเดี๋ยวเขาก็ลงต้องจ่าย
ซึ่งมันยังไงมันต้องจ่ายอยู่แล้วใช่ไหมเพราะว่าเจอเส้นใจที่เป็นเส้นต้อง
อ่าหรือใหม่ๆเราอาจจะปลูกเป็นแปลงๆไปก่อนก็ได้
จ่าย อืม อืม
นะคะ
ครับ
อ๋อถ้าบ้านแม่อยู่ตรงนี้ก็ไปรับมะพร้าวก็มาขายก่อนสิ
<laughs>
ศึกษาก่อน
กำลังจะอาจารย์ครับ
อ่า
อืม
ผมกำลังจะปรับตอนนี้คือผมทำงานให้ลูกพี่ลูกน้องทางภรรยาอยู่ใช่ไหมครับ
อืมค่ะ
แล้วอืมแล้วแกก็บอกว่าอย่าเพิ่งไปได้ไหมเราทำจริงๆแล้วผมคิดมานานแล้วโครงการเนี่ยผมคิดตั้งนานแล้ว
อืม
ผมผมว่า จะตัดสินใจไปเลยดีไหมเนี่ย
คือถ้าดวงดีนะคะเราทำให้ใครคนนั้นก็รวย
ครับผม
อ๋อ
แต่เราก็ช่วงนี้เป็นช่วงจะลงทุนค่ะ
ครับ พอดี ครับพอดี พอดีมีความรู้เรื่องการเกษตรนิดหน่อยครับพอดีเป็นเด็กเกษตรของบุรีรัมย์ครับก็เลย
อ๋อโอเคค่ะ
อยากทำเองดูบ้าง
นะคะ ได้ได้แต่พอเวลาเราไปลงแล้วเนี่ยประสบการณ์มันจะสอนเรานะ
ครับ ครับ
อืม
นะประสบการณ์มันจะสอนเราคุณมีความรู้ว่าดีนะ
มันจะมีมันจะมีปัญหามาให้แก้ของจริงว่างั้นเถอะนะ
อ่าอ่าอ่า อ่าแต่มะพร้าวง่ายทำ
ครับ
เออ
ร้อยไร่อะรวยแน่
เออ
ร้อยไร่เก็บเดือนหนึ่งสามแสนสี่แสนเนี่ย
ครับ
ครับ
เดี๋ยวผมเอาน้อยๆก่อนครับอาจารย์ <laughs> เราคิดแล้วยัง
เออ
มันมันมันถ้าเกิดว่าทำเกษตรอย่างเงี้ย
เออค่อยๆทำเอาเขาเรียกเอาพี่เลี้ยงน้องไง นะคะ
ครับผม
ถ้าปลูกถ้าปลูกไอ้มะพร้าวก็หาอย่างอื่นมาแซมปลูกพริกปลูกอะไรพริกขี้หนู
ครับ ใช่ครับ
แซมอะไรก็ว่ากันไป
นั่นแหละครับอาจารย์
อืม
นะคะอ่ะเดี๋ยวไปดูมือซ้ายอีกสักหน่อยนะคะ
อืม ครับ
อ่ะเลื่อนไปดูมือซ้าย
ครับ
อ้าวขยายเลย อ่า เอ๊ะนี่คุณจะปรับที่เนี่ย สามเก้าสี่สิบเนี่ย จะเอาเงินที่ไหนมาคะรอเงินจากไหนอยู่
ปรับที่นะครับ
เออเอาเงินที่ไหนเพราะมันจะมีเงินเข้านี่
ปรับที่หมายความว่าที่ที่
คุณจะลงทุนเนี่ยอาจจะลงทุนเนี่ยจะเอาเงินที่ไหนคะมีเงินรออยู่เอาเงินที่ไหนคะ
จะเอาเงินที่ไหนใช่ไหมครับ
อ่า
จริงๆแล้วผมผมจะทำแบบผสมผสานคือไม่ต้องไม่ต้องลงทุนอะไรมากคือผมผมลงแรงแล้วก็ถ้าปรับที่ขุดเดี๋ยวนี้มันมีโครงการของของรัฐใช่ไหมครับที่เป็นอ่า
อ๋อโอเค
ใช่ครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วคุณก็จะเอาพี่เลี้ยงน้องใช่ไหม
ใช่ครับประมาณนั้นครับ
อ่าอ่าแล้วการเงินคุณจะดีขึ้นพอได้ตรงนี้แล้วก็ไปหมุนถูกไหมเออคุณถูกต้อง
อืม
ใช่ครับ
นะปลูกพืชปลูกพืชผสมผสานที่มันขายได้เร็ว
ครับ
อืม
ใช่ครับจะจะเอาอย่างนั้นก่อน
โอ้พี่พี่ขี้หนูสวนตอนนี้โลสามร้อยสองร้อยนะ
อืม
นะคะซื้อมาถาดหนึ่งก็ได้ตั้งโอ้โหปลูกง่ายมากเลยถาดหนึ่งก็ต้องสองร้อยต้นร้อยแปดสิบบาทเองนะ
อืม อืม
ครับ
เราไม่ต้องเพาะนะไปซื้อที่เขาเพาะไว้แล้วอ่ะคุณรู้จักใช่ไหม ที่เพาะเป็นถาด
อ่าเมื่อ อ่าเมื่อกี้อะไรนะครับที่ว่าเป็นถาดผมสัญญาณไม่ค่อยชัด
พริกขี้หนูสวนพริกพริกหอมอ่ะ
อ๋อครับครับ
เขาเพาะเป็นถาดไว้แล้วมันมีรากแล้วจิ้มรอดทุกต้น
ครับ
นะคะสมมติคุณปลูกโอ้โห
ครับผมครับ
สองไร่นี่ก็ปลูกได้บานเลยนะแล้วเราก็จ้างคนเก็บแล้วเราก็ไปขายโอ้คุ้มคุ้มคุ้ม
อืม อืม อืม
ครับ
นะ อืม
ไอ้เส้นตรงนี้ใช่ไหมพี่นี
จริงๆ
ใช่
เส้นตั้ง
ที่ผม
แล้วก็ได้ได้เงิน
เนี่ยนะ
ผม
ค่าพริกก็ไปลงที่
เส้นตั้งตรงนี้นะฮะ
อืมพริกก็เงินดีนะ
อ๋อ
แล้วเราก็
ครับผม
สมมุติเราไปขายอ่ะเฮงๆซวยๆตีสักแค่โลละร้อย
อืม อืม
ครับ
นะแปดสิบบาทก็ได้จ้างเขาเก็บแบ่งคนละครึ่งก็ยังคุ้ม
อืม
เพราะพริกนี่ไม่กี่เดือนก็ออกแล้ว
อืม
เนี่ยคุณทำแล้วก็เอาเงินตรงนี้ไปหมุนตรงนู้นถูกไหมฮะ เออ
อาจารย์ครับเดี๋ยวผมผมถามเรื่อง อ่าภรรยาผมหน่อยครับตอนนี้คือคือเราไม่ไม่ไม่ค่อยได้มีเวลาอยู่ด้วยกันใช่ไหมผมมาทำงานต่างที่ใช่ไหมครับ
พี่มองไม่ค่อยเห็นหรอก
อ่า
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> นะคะมองไม่ค่อยเห็น
ไหนเออ
นะคะแต่เนี่ยพี่มองไม่ค่อยเห็นเส้น
เออ
นะคะเอายกไปก่อน
เออครับ
จะถามว่าไงฮะ
อ๋อโอเคครับ
ก็ยังไม่เห็นมีปัญหาอะไรกันนี่
ครับ นะครับ
ไม่เห็นนะพี่ยังไม่เห็นอะไรแต่เงินคุณจะดีขึ้นก็รีบไป
อ๋อ ครับ
พอไปปรับที่ปลูกพริกก่อนเลยสองสามเดือนก็ได้ขายแล้วสองเดือนก็ได้ขายแล้ว
อืม อืม
นี่นะครับก็รอจังหวะแบบถ้าอาจารย์ชี้แนะแนวทางให้ผมมีความมั่นใจขึ้นเยอะเลย
ไม่พริกพี่ซื้อมาแล้วนะถาดอะไรถาดละร้อยแปดสิบบาทคุณอยู่แถวจังหวัดอะไรนะอ๋อบุรีรัมย์
ครับผม
แถวนั้นมีขาย
อืม
ครับผม
ไหม ร้านเกษตรสมบูรณ์นะพี่ซื้อมาร้านเกษตรสมบูรณ์เขาเพาะดีมากเลย รากขึ้นแล้ว
ครับผม
อืม
นะฮะถาดละร้อยแปดสิบ มีสองร้อยต้น
ครับ
อืม
โอ้คุณปลูกสักสิบถาดก็ไม่รู้เท่าไหร่แล้วเก็บได้เยอะมาก
อืม อืม อืม
แล้วก็จ้างคนเขาเก็บ
จริงๆแล้ว อืม
เหมา
การเพาะเองอะไรนะคือผมทำเป็นหมดเลยครับอาจารย์
อืม
แค่แค่แค่ผมจะลงมือไปทำ
แล้วเพาะจะสู้เขาได้หรือแล้วแต่คุณแล้วแต่คุณ
อ้าวแมวก็กระดิ่งละ
นะคะ
อิ่มละอิ่มละอิ่มละ
โอเคเอาแค่นี้นะเอาแค่นี้ก่อนนะคะ
อิ่มละอิ่มละ
โอเคนะ
<laughs> ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบพระคุณมากครับอาจารย์
ครับ
ค่ะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยโอ
ครับ
อะไรนะเขาเรียกกลยุทธ์อะไรนะพี่เลี้ยงน้อง
เคค่ะ พี่เลี้ยงน้อง
เอออันอันนี้เป็นคำของอะไรคำของของเกษตรกรนะฮะเขาเรียกเขาใช้
ไม่อ่ะพี่คิดขึ้นมาเอง
อ้าวผมคิดว่าเป็นคำที่เขาพูดกัน
ไม่ค่ะเจ๊เล้งแกก็พูดพี่เลี้ยงน้อง
อ๋อเรียกคำว่าพี่เลี้ยงน้อง
พี่เลี้ยงน้องก็เอาตรงนี้ไปเลี้ยงอีกที่หนึ่ง
อ๋อ